ชมรมพยาบาลโรคหืดจังหวัดมหาสารคามนะครับ เพิ่นก็จัดกิจกรรมสร้างความรู้แรงจูงใจ และกำลังใจในการดูแลตนเองแก่ผู้ป่วยครับ ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงจังหวัดมหาสารคามครับชมรมพยาบาลโรคหืดจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมเปิดลานบุญเด็กกำพร้าโรคหืดยากจนการกุศลเพื่อให้ความรู้ในการเสริมสร้างสุขภาพแก่ผู้ป่วยเด็กกำพร้าที่เป็นโรคหืดให้มีความรู้และทักษะในการดูแลตนเองอย่างมีประสิทธิภาพมีแรงจูงใจ กำลังใจในการดูแลตนเองรวมถึงเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างผู้ป่วยและแพทย์โดยมีนายแพทย์ประกาย ตปนิยากรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานพร้อมเทิงมอบตะกร้าบุญแก่เด็กกำพร้าที่ป่วยเป็นโรคหืดและมีฐานะยากจนเพื่อรับบริจาคสิ่งของจากผู้ใจดีทั้งนี้โรคหืดเป็นโรคเรื้อรังที่มีผลต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเป็นโรคที่ต้องใช้เวลาในการรักษา ผู้ป่วยและเด็กนะครับและผู้ดูแลต้องมีพฤติกรรมการดูแลตนเองที่ถูกต้องเหมาะสมและต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากการรักษาต้องใช้ยารักษาการอักเสบของเยื่อบุหลอดลมเป็นระยะเวลานานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการกำเริบ ผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคนี้และผู้ดูแลมักจะขาดความเข้าใจในโรคและไม่สามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นได้ครับ